ออกรถกระบะวันนี้ แถมฟรีวัว1ตัวมูลค่า 20,000 บาท ต้องที่อาระยะยนตรกิจเท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับผม เซลล์หนุ่มนาสวงนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าหนุ่มนาสวงก็ได้ครับจำง่ายๆนะครับวันนี้หนุ่มนะครับมีรถกระบะมานำเสนอครับให้แฟนเพจทางบ้านได้รับชมกันครับจะเป็นรุ่นไหนตามไปดูเลยครับ ครับผมนะครับสำหรับเจ้าสุดหล่อนะครับที่ตรงหน้าหนุ่มนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับ Blue Power นะครับผมเครื่อง 1.9 ปี 2016 นะครับ เดี๋ยวหนุ่มไปพาดูรอบคันนะครับว่าออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับกระจังหน้านะครับอันนี้จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับแล้วก็มีโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่สวยงามนะครับโดดเด่นนะครับ แล้วก็มาดูไฟครับ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ super daylight นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ รอบคันนะครับจะเป็นกระจกมองข้างนะครับผมกระจกมองข้าง จะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเลยนะครับกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับรถสวยงามนะครับ แล้วก็ รูปทรงด้านข้างนะครับจะดูปาดเปรียวลู่ลมนะครับผมสวยงามนะครับ สำหรับแม็กนะครับ แม็กตัวนี้จะคือเป็นมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ยางใหม่มียางใหม่ใส่ให้เลยสำหรับอารยะของเรานะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายไฟตัวนี้นะครับผม จะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปโปรโมชั่นนะครับส่วนลดในท้ายคลิปอีกทีหนึ่งครับตามดูเลยครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับที่หนุ่มพาดูรอบคันเมื่อกี้ครับของเจ้า Isuzu Blue Power คันนี้นะครับ ดูหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ราคาไม่แพงครับสำหรับ Isuzu Blue Power เครื่อง 1.9 ปี 2016 นี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 530,000 บาทเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 530,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผม ฟรีดาวน์นะครับแถมวัว1ตัว 20,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าแฟนเพจท่านไหนสนใจนะครับผมติดต่อมาทางอาระยะยนตรกิจสาขาเดชอุดมเราได้เลยนะครับ หรือเป็นเบอร์โทรของหนุ่มนะครับ 0885644302 นะครับผม 0885644302 นะครับช่วงนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับโปรดติดตามในคลิปต่อไปของหนุ่มอีกทีหนึ่งนะครับครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ